RocketJIG นี่ไง ผมบอกแล้วไงว่าของจริง ดูนะครับ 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 ยังไง RocketJIG ผมบอกนานเลยว่า RocketJIG คือเราแบบคุยกันแล้วว่าต้องแอบไว้ตรงไหน ดูครับ นี่ ดูครับ RocketJIG ครับผม เป็นไง ไอ้ป้อง 3.8 ดูใส่กับเบ็ด 3O RocketJIG ครับ ดูปลาช่อนครับ โอ้โห ถ่ายรูปให้หน่อยดิ เอาให้ใหญ่ๆเลย จะไปลงขิงไอ้พวกที่ชอบขิงซะหน่อย แจ่มเลย เดี๋ยวส่งเลยดีกว่า ไปไปไป ลูดคอนไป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  หึ